สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
อบจ.ระยองเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนอปท.แห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ระดับภาคตะวันออก ทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ นักกีฬากว่า เจ็ดพัน คนเข้าร่วมแข่งขัน เชิญชวนประชาชนร่วมชมและเชียร์นักกีฬา ระหว่างวันที่ หกถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายสุรพลเจริญภูมิ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนอปท.แห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ระดับภาคตะวันออก ตากสินระยองเกมส์ T A K S I N R A Y O N G Games สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดพลังเยาวชน พลังแห่งตากสิน Power of Youth Power of ตากสินอย่างเป็นทางการ โดยมีอบจ.ระยองเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ หกถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ในพิธีเปิดนายปิยะปิตุเตชะ นายกอบจ.ระยอง นำผู้บริหารสมาชิกสภาอบจ.ระยอง หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมเป็นเกียรติ โดยก่อนพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนักกีฬาและผู้ติดตามจาก เก้า จังหวัดในภาคตะวันออก รวมกว่า เจ็ดพัน คนได้เดินพาเหรดเข้าสู่สนาม พร้อมการแสดงอย่างยิ่งใหญ่ ก่อนที่ตัวแทนนักกีฬาจะจุดคบเพลิงบนแท่นคบเพลิง และมีการจุดพลุเป็นสัญลักษณ์ว่าการแข่งขันตากสินระยองเกมส์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การแข่งขันครั้งนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ชนิดกีฬา ได้แก่กรีฑา เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอลในร่ม วอลเลย์บอลชายหาด ฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ เปตอง แบดมินตัน หมากรุกไทย หมากฮอสไทย จักรยานขาไถ อีสปอร์ต และเทคบอล รวมทั้งกีฬาสาธิตอีกสองชนิดได้แก่ว่ายน้ำและหมากล้ม วัตถุประสงค์ของการแข่งขันเพื่อส่งเสริมให้ครูและนักเรียนเกิดความตื่นตัวและสนใจด้านกีฬา ได้มีโอกาสเล่นกีฬาอย่างทั่วถึง เห็นคุณค่าของกีฬา และสามารถนำทักษะไปใช้ในการพัฒนาตนเองในอนาคต อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมที่ดีผ่านกิจกรรมกีฬา ส่งเสริมสุขภาพ ฝึกระเบียบวินัย สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีคุณธรรมและน้ำใจนักกีฬา นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกีฬา และกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วย
แล้วก็สวมเสื้อลายดอกไม้สีสดใสเป็นลายผ้าประจำจังหวัดด้วยค่ะคุณ
ส่วนท้องถิ่นเริ่มกันที่จังหวัดจันทบุรีเทศบาลเมืองจันทบุรี
ค่ะ
นายกเทศมนตรีมาเองเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะประชาชนค่ะ
ครับต่อไปนะ
สโลแกนของเขาบ้านเมืองน่าอยู่อาชีพมั่นคงดำรงคำ
เรียน นายสุรพลภูมิส่วนจังหวัดระยอง และผู้บริหาร ห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามกีฬาจังหวัดระยอง มีความพร้อม ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ทั้งในด้านสถานที่ สนามการแข่งขันกับการชมการแข่งขันกีฬา
ท่านปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้กล่าวต้อนรับท่านประธาน
ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นอย่างสูง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ให้เป็นเจ้าภาพ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วอลเลย์บอลในร่ม วอลเลย์บอลชายหาดนักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระยองเกมต่อไปขอเรียน
ออกเนี่ยหลายคนก็ไม่รู้หรอกว่าที่จันเขาก็อยู่ข้างหลังผมบอกว่าเอ๊ะทำไมผมปกมือจันทบุรี เนี่ยผมไม่อยากบอกพวกเราเลยว่าความผูกพันผมบางคนเนี่ยไม่รวมผู้ปกครองนะมีพละกำลังเห็นไหมราวกีฬาเนี่ยผมสังเกตพักหลังเราไม่ค่อยเปิดเลยแต่เกมณบัดนี้
นะคะมากันคับคั่งจริงๆนะคะถือว่าเป็น เห็นแล้วสดใสมากๆสำหรับน้องสินเสม็ดนะคะรวมสัญลักษณ์
และ นะครับ
แข็งแรงมากจริงๆนะคะ
สุดยอดมากนะครับอบอุ่นมากทีเดียวนะครับโอ
โอ้โห ได้ตุ๊กต้าด้วย
กว่าห้า นะครับให้กับน้องๆนักกีฬาของเราเอาปรบมือดังๆกับมือดังๆให้กับเปลวไฟที่จะจุดโชติช่วงบนกระถางคบเพลิงครับ และนี่คือตากสินระยองเกมส์การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ระดับภาค
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ